วันนี้สุดท้ายท้ายสุดนะฮะของวัดนางตะเคียนนะฮะ เรามาชมบรรยากาศภายรอบของวัดนางตะเคียนอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นพวกบนบาน ศาลกล่าวที่เอาบนเอาไว้กับยักษ์แม่ใหญ่ฮะ ซึ่งคนที่บนเอาไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ประวัติศาสตร์เล่ากันมาว่ายักษ์แม่ใหญ่เนี่ยได้ขุดเจอกลางคลองกลางแม่น้ำเนี่ยนะฮะ แล้วก็ขุดมาเนี่ยแปลกประหลาดคือเราไม่พบเศียรของท่านนะครับ ซึ่งเขาได้มาสร้างเศียรใหม่ ซึ่ง องค์ปัจจุบันเนี่ยสวยงามมากนะฮะ อายุอานามของวัดนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะฮะ ซึ่งมีท้าวเวสสุวรรณเป็นวัดแรกนะฮะ ขอบคุณการท่องเที่ยวไทยนะครับ สวัสดีครับ Yokee Byrd พาเที่ยววันนี้ บ๊ายบาย